สวัสดีค่ะ ดาราgossiมาแล้วค่ะ โหนกระแสแรงจัด หนุ่ม กรรชัยคว้ารางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม นาคราชครั้งที่ สิบสอง ปีของหนุ่ม กรรชัยคว้ารางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม ในการประกาศรางวัลนาคราชครั้งที่ สิบสอง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ที่สตูดิโอ บริษัท เจ เอส แอล โกลบอล มีเดีย จำกัด สมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ได้จัดงานประกาศผลรางวัลนาคราชครั้งที่ สิบสอง ถ่ายทอดสดทางสถานีทางช่อง Workpoint โดยในปีนี้มีทั้งหมด สามสิบเก้า รางวัล สำหรับรูปแบบการจัดงานในครั้งนี้มีเพียงพิธีกรทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศผลรางวัลต่างๆ ผ่านการถ่ายทอดสด โดยทางสมาพันธ์จะทำการนำส่งรางวัลนาคราชให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆในภายหลัง โดยมีรางวัลประเภทรายการวิทยุ ประเภทรายการโทรทัศน์ และประเภทแพลตฟอร์มออนไลน์ในส่วนของรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมได้แก่กรรชัยกำเนิดพลอย รายการโหนกระแสจากบริษัท บี อี ซี มัลติมีเดีย จำกัด ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม รางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมได้แก่อนุวัฒน์เฟื่องทองแดง รายการสนามข่าวเจ็ดสีจากบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี รางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ณัฐฐาโกมลวาทิน รางวัลที่นี่ไทย พี บี เอส จากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossiด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ